โอเคครับทุกคนตอนนี้เรากลับมาในเกมอะไรเอ่ยนะ
แพะสุดเกรีย
ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วก็คือเกมที่ทุกคนเรียกร้องนะครับทุกคนแบบถวิลหามากบอกพี่เมื่อไหร่จะเล่นเกมแพะสุดเกรียนอีกนะครับ
น เออ คือเม้นมาแทบทุกคลิปเลย
ใช่แต่ว่าคือแพะสุดเกรียนรอบนี้คือเราย้อนเวลาเลยทุกคน
โอ้โห
เรากลับมาอยู่ในแพะสุดเกรียนที่เป็นแบบเขาเรียกเวอร์ชั่นแรกนะครับนะ
อ๋อเฮ้ยเวอร์ชันนี้ผมเคยเล่นนะ
ใช่เล่นสมัยก่อนแล้วเล่นในมือถือ
เออแต่จำได้ว่าภาพมันไม่สวยขนาดนี้ภาพมันจะกาก
ใช่อันนี้อันอันอันนี้เขาทำใหม่คือภาพดีขึ้นแล้วโอเคเรามาดูสำรวจเมืองกันหน่อยสิเอ๊ะ
เออ
เห็นแวบๆละ ข้างหน้าเหมือนจะมีเออเขาไม่น่าใช่คอนเสิร์ตพี่เบิร์ดธงชัย
เออ เออ นี่นะคอนเสิร์ตอะไรอ่ะ
ยังโอมหรือเปล่า
ยังโง่ motherfucker
ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวเออเขาเขียนละ no อะไรอะ
no pointy food คืออะไรอ่ะ
อะไรอาหารอะไรวะ
อาหารเผ็ดเหรอ
ใช่หรอคือไม้กินเผ็ดค่ะไม้กินเผ็ดใช่หรอแบบนี้หรอ
ไม่กินเผ็ด ใช่เหรอ pointy food ไม่รู้แปลว่าอะไรเหมือนกัน
ฉัน think for the children ฉันคิดอะไรอะมันจากเด็กเหรอ vegetable food meat corn
อ๋อเขาบอกว่าอยากอาหารที่ไม่ไม่มีประโยชน์
โอ้ยอาหารที่มันไม่มีประโยชน์อะมันอร่อยนะครับลุง
เออ
ลุงเคยกินไหมอาหารพวกจังฟู้ดอะไรแบบเนี้ย
เออพวกเบอร์กงเบอร์เกอร์อะเป็นฟงเป็นไฟอ่ะ
เออ เขาอร่อยลุงประท้วงอะไรกัน
เออ โอ้ ยกระโดด
อ่ะต่อไปใครที่ไม่ฟังผมดูลุงคนนั้นเป็นตัวอย่างดูดิ
อ่า
<laughs> ไอ้ลุง
เออเออลงลงลง
ถ้าใครที่ไม่ฟังผม
เออ
จะโดนแบบลุงคนนี้
เออ
เข้าใจบอ
เข้าใจบอ
ผมขอให้ทุกคนสลายโตภายในสิบวินาที
อ่ะ
สิบ เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งไป
เก้า แปด เอ้ย <laughs> เออ
เฮ้ยทีเดียวคือแบบ
เออคือโหย
อันนี้คืออะไรหนีไม่ทันหรือไง
เอา
เขาเขาไปกันหมดแล้ว
เอาเขา ไอ้ไง
เขาไปกันหมดแล้ว เฮ้ยประท้วงอะไรกัน
ยังยังมาเชียร์ยังยังมาเชียร์
ยังไม่รู้เรื่องกันอีกเหรอ
อืมไม่รู้เรื่องเลย
ไม่มีแล้วคอนทรงคอนเสิร์ตอะไรทั้งนั้นอย่ามาประท้วงนะครับนะห้ามประท้วงห้ามประท้วง
เออ เออ อย่า อย่าอย่าเออ
เฮ้ยทุกคนเราแลบลิ้นได้ป่าวะ แลบลิ้นได้ไหมอะไม่ใช่แล้ว
ลิ้น
อ๋อนี่ไงแลบลิ้น
โอ้โห ลากเลยเหรอ
โอเค โอเคลาก่อนเจ๊ ลาก่อน
เออ เรียบร้อย
ดูตัวอย่างของ
แบนแต้ๆเลย
ดูตัวอย่างของเจ๊คนนี้ไว้นะครับ
แล้วเอาออกก็ได้
เอ้ยอุ slow เดี๋ยวเดี๋ยวมัน slow ทุกคนผมไม่เผลอไปกด slow
โอ้ย
เอ่อมันกดตัวไหนออกวะ โอเคออกแล้วโอเค
โอเคไป
ไหนดูซิเออผมรู้แล้วว่าสิ่งที่อันตรายกับเราก็คือรถ
อืมใช่
รถบนถนนแบบเนี้ย
เพราะว่าถ้ามันมันมาชนเราอะ
ก็ดูอย่างเจ๊คนเมื่อกี้นี่ยังเศร้าอยู่เลย
เออ
โอเคเรามาสำรวจกันหน่อยซิว่าเมืองเนี้ยมีอะไรเราขับรถได้ป่าวะภาคนี้
เออไม่แน่ใจเหมือนกัน
ภาคนี้น่าจะขับรถไม่ได้นะครับทุกคนนะ
เออ
เดี๋ยวผมขอไปดูตรงอ่ะมีใครเขาปลูกพงปลูกผักอะไรบ้านบ้างหลังนี้
โอ้ยเฮ้ยมีเป็นบ้านเลยแฮะ
เออเฮ้ยมีสวนเป็นสวนเลยอะปลูกอะไรเนี่ย
แต่มีแค่นี้เองเหรอ
ปลูกอะไรเอาไว้พังให้หมด
เออพังพังให้หมดพังให้หมด
พังให้หมดนะครับแพ้ก้าวร้าว
เออ
อันนี้คือแพ้ก้าวร้าว
แพ้ดีดแพ้ดีด
อันนี้คือเอ๋เครื่องวิ่งเหรอ
เอ๊ะ
ว้าย
เฮ้ย <chuckles>
อะไรเนี่ย
โห โคตรเร็ว
<laughs> มันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โห
คือไม่เชื่อ
อ่าไม่เชื่อไม่เชื่อ
ต้องโดนอีกสักทีหนึ่ง
เออ
อันนี้คือบ้านของเจ้าของเราเหรอทุกคนผมไม่แน่ใจว่ะ
น่าจะใช่นะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูดิครับ
เข้าไปดูในบ้านหน่อย
สวัสดีครับผมเป็นคุณแพะนะครับสุดน่ารักที่คุณได้เลี้ยงเอาไว้
โอ
คุณรับประทานอาหารโดยที่ไม่เรียกผมเหรอ
้ เออ
คุณรู้ไหมผมจะรู้สึกยังไง
ผมเสียความรู้สึกนะ
อ้ายแพ้ข้าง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 
ใช่ เออข้างข้าง
นี่คือ
หัวติดทำไม หัวติดเลยหัวติดเลย
เจ๊ผมขอโทษเจ๊
เออ
เจ๊ผมขอโทษ
I'm sorry
ดูทีวีด้วยเหรอ พวกแกจะใช้ชีวิตกันแบบมีความสุขกันเกินไป
เออ
พังให้หมด
เออพังให้หมดบ้านใครไม่รู้พังให้หมด
น้อยใจนะเว้ยถึงเป็นสัตว์เลี้ยงก็มีหัวใจเหมือนกันนะ
เออ
เดี๋ยวดูดิ คอมพิวเตอร์ห้องนี้ห้องนอนเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยนี่ เฮ้ยโมเดลเหรอวะ
ตัวอะไร เฮ้ย
ดูดิโคตรเท่อะ
เฮ้ย เออที่ระเบิดจัด
เอาไปขายด้วยเหรอวะอันนี้ป๊อปป๊อปป๊อปอะไรนะ
เออ ป๊อปสยาม
ป๊อปสยามเอามาลุง
เฮ้ยโทรเรียกโทรเรียกตำรวจแล้ว
ฟ้องเหรอ
เออ
ฟ้องเหรอเออ
เอ อ
มานี่อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
อันนี้อันนี้
จุดจบคนอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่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 
มานี่ลุง ไหนวะ ลุงมานี่อ่า
อ่าโอเค
มาดูของจุดจบคนขี้ฟ้อง
เออ
กระโดดตามผมมาครับลุง
อ่ะ
อ้าวลุง
<laughs>
ลุงคาอยู่ตรงหน้าต่าง
ลุง
ลุงลุงลงมานี่ เอ้ยเอ้ยโอเคโอเคโอเคเอ้ยได้ได้แบบว่าได้วะได้วะ
ลุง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 
อ่าลุงเดี๋ยวผมพาไปออกกำลังกายลุงจะได้ผอมนะครับนะผอมเพรียว
อ่า
นี่เลยผมแนะนำเครื่องออกกำลังกาย
อ่า ถูกต้องมันคือ
อันนี้คือเครื่องที่เร็วที่สุดในโลกแล้ว
ถูกต้อง
อ่ะลุงลองหน่อยลุง ลุงลองหน่อยสิ
ลุงครับ
ลุง ว้าย
เฮ้ย
ลุงไม่ค่อยเป็นอะไร
เออแต่เราเป็นเนี่ย
นี่คืออะไรถังพวกถังกงถังแก๊สเหรออุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยเออเออ เดี๋ยวมันจะโดนรถชนนะ
เดี๋ยวห้วยไปพี่ชายขับภาษาอะไรวะ
ว้าว ขับรถไม่ดูเออขับรถไม่ดูตามมาตาเรือเลย
ไม่เห็นคนเหรอ
เออ
เฮ้ยตรงนี้ รถโรงเรียนว่ะทุกคน
เข้าเข้ามาเชียร์ตรงเนี้ย
พี่แบงค์สู้สู้พี่แบงค์สู้ตายพี่แบงค์ขี่ควายชนตู้ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ชายจะไปที่ไหนกันเหรอเฮ้ย
เฮ้ยขึ้นได้เหรอ
เฮ้ยเราเราสามารถขึ้นได้ แต่ยังไม่ไปดีกว่าเพราะเราอยู่ดีๆเราจะไปขึ้นรถแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้
เออจะไม่ไปดีกว่า เออ
คนไม่รู้จักกันเดี๋ยวเขาจับเราไปขายขึ้นมาจะทำยังไง
เออไม่ดีเลย
พาเราไปนั่งเป็นขอทงขอทานบนสะพานลอย
อืม
เฮ้ยนี่คือร้านขายอะไรหรอ
ร้านสะดวกซื้อ
ร้านสะดวกซื้อปะทะแพะสุดเกรียน
มาดูหน่อยสิ
มีอะไรให้ผมรับประทานบ้างครับเอ่อร้านนี้มีขายอะไรบ้างครับเนี่ยโอ้โหนิตยสารเหรอ
ว้าว
ไม่มีนิตยสารสำหรับผู้ใหญ่บ้างเหรอครับ
เออ
แบบบึ้ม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 มาครับผม
<chuckles> บึมบึมบาร์บี้
ลุงดูอะไรนี่
ลุงโดด
ซื้ออะไรอ่ะ
มันฝรั่งทอด
ลุงเอาดีจะซื้อจะขโมย
เออเอาดีๆนะ
เจ้าของร้านเขามองลุงอยู่นะ
เออทรงไม่ทรงเหมือนไม่มาซื้ออะ
เหมือนมาขโมยเหรอลุงครับสวัสดีครับ
<chuckles> โหดูไส้กรอก
อุ้ยไส้กรอกน่ากินจังลุงขอขอขอเขาได้ไหม
อันนี้น่ากินเหรอ
คุณโอ้โหไม่เดี๋ยว คือล้างเครื่องครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่อ่ะ
นึกว่าขี้
อันนี้หมูยอหมูยอ
โอ้ โหยอเน่า
หมูยอ หมูยอหรือเปล่าขายของคุณขายของไม่มี
อ๋อตัง
เขาเรียกอะไรนะ
ไม่มีอนามัย
ไม่มีอนามัยถือว่าดูถูกผู้บริโภค
เออ
ทำผิดต้องมีบทลงโทษมานี่มานี่
อ้าวไป
มานี่มานี่ มานี่
โอ้
โอ้ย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 
โอ้ โอ้
ปั๊มนี้จะเอาไว้ไหม
เออเอาไว้ไหม
จะเอาไว้ไหม
เอาไว้ไหม
จะเอาไว้ไหมเออพังให้หมด
เออ
พังให้หมด ขอโทษ
ขอโทษที
ขอโทษทันไหมโอ้ร้องไห้เลย <laughs> ทุกคน
โอ้
คือไปแล้วครับ
โหเรียกได้ว่าระเบิดตุ้มเป๊ะเลย
ปั๊มน้ำมันที่มีอยู่เออปั๊มเดียวของในเมืองนี้
เออเรียบร้อย
ผมขอโทษทุกคนที่เติมน้ำมันด้วยต้องเปลี่ยนไปใช้รถไฟฟ้าแล้วล่ะ
อ่าใช่ถูกต้อง
นะครับนะเฮ้ย อะไรอ่ะ
นี่มันมีอะไรอ่ะ
อ๋อมันเป็นไอ้นี่เปล่าขึ้นบันไดได้ไหมเนี่ย
อ๋อขึ้นมาดิ
เออขึ้นได้ว่ะโอเคโอเคโอเคโอ้โห
ว้าว
โอเคทุกคนเดี๋ยวอ๋อมันเป็นพัดลมอ๋อทำให้เราลอยขึ้นสูงได้ไง
อ๋อ อ๋อโอเค
คือแบบเราจะแบบล่องลอยไปเลยพร้อมหรือยัง
ลองลองลอยลิลอยลิลอยลอย
สามสองหนึ่งผมอยากเห็นแพะบินได้
ไป
โอ้โห้สูงอยู่สูงอยู่เฮ้ยเฮ้ย
โอ ย เด้งอีกรอบเด้งอีกรอบ
เฮ้ยตรงนั้นมีมีอะไรวะเขาเรียกอะไรเด้งดึงอะเด้งดึงคืออะไรวะ
เออเทมโพลีนเทมโพลีน
เออแทมโพลีนเดี๋ยวไปดูดิ
เด้งอันนี้กันเด้งอันนี้กัน
เฮ้
เอ้
ย
ย อีกนิดเดียว
คือแบบปลายจมูกเราไปชนขอบปูนละโอเคทุกคนเราจะต้อง
เอาใหม่เอาใหม่
ขออีกทีนะ
เดี๋ยวพี่เคยที่
again please again please
อืมวันหมอวันหมอ
one more one more โอเคเมื่อกี้จมูกเปิดไปแล้วนะครับนะเลือดไหลซิบซิบคราวนี้ขอแบบของแท้ของแท้ของแท้
เออ
ว้าว ผมว่าเราเราเราลองเราขึ้นขึ้นดีๆไหม
เออ
เออผมว่าผมคิดว่านะโอเคเราขึ้นแบบที่เดี๋ยว ไอ้รถคันนี้มันเข้ามาไงวะ
เออมันเข้ามาจอดยังไงอ่ะ
<laughs> คือมันไม่ใช่ที่จอดรถ
อ๋อ
เละเลย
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 ไหนดูไหนดูทางขึ้นก่อนดูทางขึ้น
เออโอเค
เออบันไดอยู่ไหนวะกัปตัน
นั่นดิ
มันไม่มีเหรอ
ต้องขึ้นข้างนอกเปล่า
ใช่เหรอ เดี๋ยว แล้วคุณสร้างตึกคุณไม่สร้างบันได ผมจะเครซี่กับคุณนะ
ต้องเป็นไอ้เหลืองๆไว้เปล่า
โอ้โหแบงค์เห็นแล้วแบงค์ท้อเลยอ่ะเดี๋ยวดูข้างๆดิเฮ้ยเฮ้ยมีมีมีนี่ไงมันมีบันไม่ไม่ใช่บันละไม่ใช่บันไดละ
บันนี่อ่ะ
บันนี่บันจี้จัมหรือเปล่าเฮ้ยทุกคนหุ้ยไม่มีบันไดอ่ะผมจะขึ้นไปเล่นแทมโพลีนยังไงวะ
เออ อ๋อน่าจะต้องกระไอกระโดดไอไออันนี้แหละผมว่า
อ๋อกระโดดอันนี้แล้วก็ปิวไปโอเคโอเค
เออแต่ก็น่าจะต้องกระโดดหลายๆรอบอ่ะ
โอเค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 ได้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 ฮึบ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 กระโดดอ๋อกระโดดหลายรอบเผื่อมันจะสูงขึ้นแบบนี้ถูกไหม
อ่าใช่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 
ที่คุณคิดโอเคขออีกทีหนึ่งพี่ชาย
เอออีกรอบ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 
อีกรอบอีกรอบอีกรอบรอบ
อีกสักสองรอบ
อีกสักสองรอบฮึบ
อ่า
สูงขึ้นไหมสูงขึ้นไหม
รอบ อ่าไปโอ้
เลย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 
เลยเลยเลย โอ้ยเกือบเลย เกือบเลย
นี่ไงเฮ้ยเด้งดึงว่ะ
ลอง
หนึ่งสองสาม โย่
โอ้
เฮ้ยเล่นคนเดียวมันเหงาอ่ะ
เยอะ
พี่ชาย
<laughs> เอาสองคนเลยได้ไหม
พี่ชาย พี่ชายขึ้นมาเล่นกับผมหน่อย
เอ้ยขึ้นมาก่อนเออ
อ้าย
ไป
พี่
เอาพี่คนนี้ก็ได้เอา
พี่คนนี้พี่คนนี้พี่มานี่
ออกมาเร็ว
จะเครียดอะไรชีวิตมันมีเรื่องอะไรให้เครียดฮะอยู่กับผมอยู่กับผมพี่ไม่ต้องเครียดครับ
เออ เอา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 
มานี่มานี่ลุงแดงแต่งตัวเหมือนลุงแดงเอออาจารย์แดงกีตาร์เจ้าเก่าเลย
ลุงแดง
โอเค มานี่เล่นด้วยกัน
โอ้โหโอ้โห เอา
เล่นด้วยกันโอเคพร้อม
ไป
ไป
เออ
หนึ่งสอง
เออ
สา
เออ
ม <laughs> บินบิน
เออ
สี่เอ้ย มันเกินควบคุมแล้ว สงสารเขาอ่ะโอเคไปพี่ลาก่อนลาก่อน
อ๋อ
<laughs> เอา
อ๋อ ตกลงลงเลยไปแล้ว ลงไปแล้ว
คือตกตึกไปเลยทุกคนเออคือ ผมก็ใจหนึ่งก็ส่งอะ
กลับมาแน่
เมื่อกี้
แล้วใครที่ตกลงไป
เอา พี่ชาย
พี่มาแล้วเหรอ
พี่มาไงครับเนี่ย
เออ
โอ้ my god งงเลยทุกคน
มาเร็วจังเลยอ่ะ
มาได้ไง มันคืออะไร มันคืออะไรเอ่ย
เฮ้ คุณคุณนะ
หืม
อืม
คล้ายๆเนี่ยลองดูซิทำอะไรได้บ้างหรือเปล่า
ลองเดินเข้าไปใกล้สิ อ่าเก็ตแท็ก
อ่า <laughs> นี่แหละนวัตกรรมที่จะช่วยมวลมนุษยชาติ
อันนี้ไม่ใช่มนอันนี้ช่วยแพะ
ช่วยแพ้โอเค เราจะไม่ต้องเดินอีกต่อไปครับทุกคน
เราจะใช้ไอ้
เมื่อเรามีเจ็ตแผลกแจกเพชรนะครับนะพร้อมหรือยัง
อ่า อันนี้ jetpack นะไม่ใช่ jetman นะ
ไม่ใช่ครับอันนั้นอันนั้นไม่ดี
ไม่ใช่ โอเค
โอเคพร้อม Are you ready
ก็คือเราจะ เล่นๆแล้วเราก็จะพุ่งไปเลยใช่ไหม
ไม่แล้วมันแล้วมันพุ่งยังไงอะ
เอ้า
พุ่งยังไงวะ
<laughs> spacebar เปล่า
เดี๋ยวก่อน spacebar ไม่ใช่วะ
shift
shift เหรอ เอา
enter enter คลิกขวาคลิกซ้าย
เอาทุกคน
กด R กด F อะไรเปล่า
หรือว่าแก๊สหมดวะเดี๋ยว
ต้องไปเติมเชื้อเพลิงเหรอ
<laughs> ไม่ได้เติมแก๊สหรือเปล่า
ต้องกดดูก่อนดิ
เดี๋ยวขอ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 เช็คก่อนขอเช็คปุ่มก่อนนะอ่าเอ๊ะ
อืม
เออเออ
อืม
ยังไงนะ อ้าวอ้าว
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยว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 
ได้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 
เอาละ
ปุ่มอะไรปุ่มอะไร
ปุ่มปุ่มอะไรวะอ้าเรารู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วโอเค
อ่าโอเคโอเค
ทุกคนจะต้องจดจำวันนี้เอาไว้
เออ
มันคือวันที่แพะบินได้เราจะบินในสาม
เออ
สอง
จอ
หนึ่งไปเลย <laughs> มันบินแค่นี้เองเหรอวะ
เออ โอ้
บินเหอะ
เออ
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่เราต้องแบบบินสั้นๆอ่า
งา
ยาฮู อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่มันจะระเบิดปะวะ ไม่ระเบิดหรอกมั้งเนาะ มันมันถังน้ำมันเปล่าเปล่า
จะใช่
เออถ้า
อ้อ ไอ้ถังน้ำมันเปล่า
ถังน้ำมันเปล่า
เออ
ให้ตายเถอะ
ให้ตายเถอะพระเจ้า
เฮ้ยเราบินบินไปไกลๆได้ไหมอะทุกคนผมจะเออไปดวงจันทร์ได้ไหม
โอ้ย
เกินไปเหรอ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บังคับยังไม่รอดเลย
โอ้ย
อ้า
พี่ เฮ้ยมีเครื่องบิน
เฮ้ย
อะไรวะ
อันนี้เครื่องร่อน
เครื่องร่อนเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตกปะวะมันตกปะวะ
เออ เฮ้ยมัน
พี่ผมอยากบินได้แบบพี่
รอด้วย
พี่รอผมด้วย
เออรอก่อน
เฮ้ยมันไปจอดไหนวะ
มันบินเรื่อยๆเปล่า
มันบินไปไกลเลยอะ พี่อ้าว
ไม่แล้วแล้วเราไปไหนเนี่ย
หลงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตรงนู้นผมเห็นมีคนอยู่เฮ้ยดูดูดู
เฮ้ยเขามาถ่ายหนังเหรอ
ถ่ายหนังเหรอ เขา เขาอะไรอะ
เฮ้ยตรงกลางมีอะไรอ่ะไปดูดิ
เขาเชียร์กันอะ
ตรงกลางมีแพะอ่ะ
เฮ้ยอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเขาบอกว่าต้องสู้กับแพะตัวนี้เอ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
เฮ้ยอ้าว เออ
เหมือนว่าเราต้องสู้กับแพะตัวนี้
ต้องชนต้องชนต้องชน
มาดิอ๋อชนชนชนได้
อ๋อเหมือนซูโม่ซูโม่เออ
ซูโม่
มาดิเออลุกขึ้นมา
ซูโม่ซูโม่รู้จักซูโม่ซูโม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้า
เออเอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ ย
ยไปเกิดใหม่ซะไอ้น้องอุ้ยลบรอบสอง
รอบสองรอบสอง
นี่
รอบสองไม่ใช่อย่างนั้นไง
ชิงจังหวะชิงจังหวะชิงจังหวะ
เรียบร้อย
นี่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชิวๆอ่ะ เออ
เฮ้ยตัวนี้โหด
เออ
เป็นไง
ล่วง
ไปแล้วอ่ะโอ้โหตรงนี้ตรงนี้ตัวตัวโคตรบึกไป
เอ้า มีกล้ามอ่ะโอ้ ย
ไป
เอ้ยเอ้
ไป
ยอ่ะ
เอาไอ้บึกเหรอบึกเหรอ
ไอ้มึงอ่ะ
บึกเอา
เออ
ไม่คือผมกะจะกดให้แบบมันพุ่งชนไง
อ๋อ
พี่บึกเหรอพี่บึกเหรอ
เออเอออ๋ออ๋อเราออกเอง
พี่บึกเหรอ เออพี่บ
เอึ
กเหรอ
อ
คืออะไรอ่ะเฮ้ยดูดิเรากลายเป็นแพะล่ำแล้วทุกคน
เออ
ดูหุ่นแบบ
โหแพ้
บึ้มบ้ามมากอ่ะอ้าเดี๋ยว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 ไปไหนแล้วนี่
เอา เอา เฮ้ย
เมืองนี้มันบ้าอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
คือเขาทำอะไรอ่ะ
เขามาขับรถดิฟ
ดิฟรถในนี้หรอ
เฮ้ยเราเราลองยืนตรงกลางไหม ให้เขาชนเล่นๆอ่ะ
เพื่ออะไรกันเนี่ย หยุดก่อนพี่ขา
เออ
ขาอุบิเหตุ
อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเราจะต้องโจมตีรถคันนี้ว่ะ โจมตียังไงดีวะ เออชนเหรอชนเหรอ
ชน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  เออ
ชนไม่ได้อ่ะ มันไม่หยุดให้เราเลยอ่ะ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวรอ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 มันมา
อ๋อต้อง slow ต้อง slow
โอเคเดี๋ยวผมจะชนมันเอง
slow motion อ้าว แต่ว่าแล้วก็แล้วก็ยืนตรงกลางเลย
พี่ ไปด้วยโอเคนี่นี่ อ้า
เดี๋ยว
พี่หยุดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ พี่เบรกเบรกได้ไหมอ่ะ
พี่โก้ โอ้ โอ
โอ้ย้บิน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 ยังไม่หลุดอ่ะทุกคน โอ้ยชาวบ้านแตกตื่น
เออ
ชาวบ้านแตกตื่นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย
โอ้ยเวียนหัว
อุ้ยระเบิดไปแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
คนที่ระเบิดไปเลยโอ้ยคนติดไฟเลยกดไรเดอร์อะ
Ghost Rider เอ้ยเมื่อกี้หัวเป็นไฟยังคุยโทรศัพท์อยู่เลยอ่ะ
เออ
เฮ้ยทุกคนเมืองนี้มันโคตรแปลกบอกเลย
เออยังแปลกอ่ะ
โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ด้วย
อ่าฝากกันด้วยนะครับ
อยากให้เล่นแพะสุดเกรียนก็
อืมอะไรครับลุง
ลุงมันเหมือนตัวอะไรสักอย่างหนึ่งว่ะถ้าใครอยากให้เล่นเกมนี้อีกก็คอมเมนต์มานะครับว่าพี่ครับเล่นเกมแพะสุดเกรียนต่อได้ไหมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนวันนี้ไปแล้ว
อ่า บ๊ายบาย
บินก่อนแล้ว